รีวิวพวงมาลัยมูลค่า 3 ล้านบาท ให้กับคุณแม่ในวันแม่ปีนี้กันค่ะสองน้ำหนักด้วยกันคือ 25 บาทกับ 30 บาทนะคะ ตัว 30 บาทเนี่ยเราก็จะได้ความอลังการนะคะ ตัวนี้จะเป็นสาย8เซียนนะคะ ละเอียดมากค่ะ เป็นสร้อยลาย8เซียน แล้วก็ตามด้วยดอกไม้นะคะ แล้วก็มีดอกรักตรงปลายเป็นดอกจำปีนะคะ ก็จะเป็นความทรายบวกกับความเงาผสมลงตัวกันมากเลยนะคะสำหรับ 30 บาทตัวนี้สำหรับ 25 บาทเนี่ยจะเป็นน้ำหนักเต็มนะคะ ถ้าเกิดชั่งแล้วมันจะมากกว่า 25 บาท เพราะว่ามันเป็นพลอยผสมด้วยนะคะ เป็นลาย8เสาที่ถักทอด้วยมือเลยนะคะสำหรับดอกไม้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกมะลิค่ะ นี่มีความขาวจากพลอยวิบวับวิบวับนี้เลย แล้วก็มีดอกรักเหมือนกัน เป็นดอกรักเงาเงาตามด้วยดอกจำปีนะคะ ที่ฝังพลอยแบบละเอียดยิบแบบนี้เลยแม่ของเราสวยแบบนี้เราก็จะต้องมีพวงมาลัยสวยๆแบบนี้ให้แม่แน่นอนค่ะ พวงมาลัยก็เป็นทองได้ที่ ShiningGold